ถูกตัดขาด ลูกทั้งสามไม่เคยได้เจอตา ชีวิตแม่ลูกสามกุญแจซอนหลังแต่งกัปตัน ครอบครัวสามีเอ็นดูอยู่สุขสบายกลายเป็นแม่บ้าน ต้องบอกว่าล่าสุดกุญแจซอนป่านทอทองนั้นก็ชีวิตติดดินหลังหายหน้าจากวงการพาครอบครัวเที่ยวดอยแบบเรียบง่าย ต้องบอกว่าถูกพูดถึงทั่วบ้านทั่วเมืองเมื่อนางเอกดังอย่างกุญแจซอนป่านทอทองบุญทอง นางเอกสาวลูกของนักแสดงดังหนึ่งนึกคิดบุญทองได้ออกจากบ้านโดยไม่ติดต่อกลับมานานถึงเก้าเดือน โดยในเวลาต่อมากุญแจซอนได้สร้างครอบครัวกับสามีกัปตันนัทและปัจจุบันมีลูกด้วยกันสามคนคือน้องเทคออฟ น้องรันเวย์ น้องเบิร์ดเดย์ ต้องบอกว่าล่าสุดกุญแจซอนป่านทอทองนั้นก็ชีวิตติดดินหลังหายหน้าจากวงการพาครอบครัวเที่ยวดอยแบบเรียบง่าย โดยงานนี้กุญแจซอนก็ได้พาครอบครัวพักผ่อนบนดอยพร้อมระบุข้อความว่ามึนกันเลยทีเดียวเมาดอยวิวหลักล้านเลยต้องลงทุนโพสท่าซะหน่อย สาวกุญแจซอนป่านทอทองหลังหายไปหลายปีประกาศกลับมาแล้วสวยขึ้นมาก โดยสาวกุญแจซอนป่านทอทองก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าภาพเดี่ยวในรอบหลายปีนั่นเองพ่อแม่ของกุญแจซอนได้ออกมาเปิดให้สัมภาษณ์ว่าถูกสามีของกุญแจซอนไม่ให้เยี่ยมลูกและอุ้มหลานซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งพ่อแม่และน้องสาวสองคนของกุญแจซอนเสียความรู้สึกอย่างมากจนถึงจุดที่พ่อแม่ประกาศตัดขาดกุญแจซอนเคยตอบคำถามเราอยากพาน้องไปหาคุณพ่อคุณแม่เราไหมกุญแจซอนก็เดี๋ยวรอเวลาที่เหมาะสมค่ะแต่อย่างที่บอกว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองณวันนี้กุญแจซอนคิดว่าสิ่งที่เราเลือกเป็นสิ่งที่ใช่ไหมกุญแจซอนก็คิดว่าทำให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าคนเราอยู่ด้วยกันเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่กันได้นานอีกแค่ไหนใช่ไหมคะเราก็ทำให้ดีที่สุดยิ่งเราเป็นแม่สิ่งที่สำคัญก็คือลูกฉะนั้นตอนนี้เรานึกอย่างเดียวว่าทำยังไงก็ได้ที่จะใช้เวลาที่มีให้มันมีค่าที่สุดค่ะพอเราเป็นแม่เราเข้าใจความรู้สึกของแม่หรือยังกุญแจซอนก็เข้าใจค่ะเราคิดถึงพ่อแม่ไหมคิดถึงสิคะถามว่าอยากกลับไปหาไหมเดี๋ยวถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะพ่อแม่ใครใครก็คิดถึงค่ะ